สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ นำเอาพระเนื้อดินนะ พระเนื้อดิน ที่ผู้คน ต้องแสวงหากันนะ ไม่มากก็น้อย ขอให้ได้ พบได้เจอได้ชมบารมี เพื่อนสมาชิก คงมีแล้วแหละนะ ห้าองค์ที่พ่อใหญ่มหานำมาเสนออยู่เนี่ยเรียกว่าเป็นจภาคีพระเนื้อดินที่ พวกเราเห็นก็อยากจะครอบครองนะ พุทธคุณเนี้ย เหนือขนานับ เรา ต้องคิดก่อนนะเพื่อนสมาชิกว่าพระแท้ต้องขายได้ พระแท้เนี่ยขายไม่ได้ก็มีนะเพื่อนสมาชิก อาจจะไม่ตรง ไม่ตรง ที่เขาต้องการอ่ะนะตลาดอ่าตลาด แบบนี้ใช่ไหมเราก็ไปขายให้เซียนนั่นแหละเพื่อนสมาชิก เราเป็นเซียนเนี่ยเราใหญ่ระดับไหนเอาถามจริงๆ ถามตัวเรานะ เราเราใหญ่ระดับนี้เราก็ต้องไปขายเราต้องไปขายให้ คนที่เขาเล่นพระอีกระดับหนึ่ง นะอาจจะสูงกว่าเราหรือต่ำกว่าเรา ถ้าเขาต่ำกว่าเราเขาอาจจะมีองค์ความรู้ ก็ได้ นะเขาซื้อเราในราคาเท่านี้แต่เวลาเขาไปเปิดนะ แน่นอนเขาไม่เปิดเท่าทุนอยู่แล้วทุนก็คือที่เราซื้อมานะ ถ้าเราไปขายให้เซียนใหญ่แน่นอนเขากดเขากดอยู่แล้วนะเพราะตลาดเขาควบคุม นะตลาดเนี่ยเขา อยู่ในมือเขาอยู่แล้วเขาควบคุมได้เขากดเราอยู่แล้วอยากขายก็ขายไม่อยากขายก็เท่านี้นะ หรือบางทีกลยุทธ์ทางตลาดเล่ห์เหลี่ยม เซียนเล็กกว่าเราผู้คนต่ำกว่าเราในมุมของเรานะว่าเขาต่ำกว่าเราเงี้ย เขาอาจจะเป็นมือเรียกว่าเป็นซัพพลายเออร์หรือว่าเป็นนอมินีของ เซียนระดับใหญ่ก็ได้นะ เมื่อระดับใหญ่ ภาพลักษณ์เขาสูงบริการเขาดีแบรนด์เขาดังนะเขาไม่กล้าลงมาเล่นตลาดล่าง กลัวภาพลักษณ์เขาเสีย เขาก็ต้องให้นอมินีพวกนี้ออกมาเห็นไหม เล่ห์เหลี่ยมกลอุบายสายพาณิชย์เป็นแบบนี้แน่นอนนะครับเราไม่ว่ากัน ซื้อมาก็ขายไปซื้อมาต้องหวังกำไรไม่ว่ากันนะครับอย่างนั้นก็โอเค แต่ถ้าสายอนุรักษ์อย่างพวกเรานะกลุ่มอนุรักษ์ก็ พระแท้ก็ไม่จำเป็นต้องขายได้นะเพราะมันไม่ได้อยู่ในทรงอยู่ในแบบ อยู่ในรูปแบบของ ตลาดที่เขาต้องการ เราก็ขายไม่ได้นะ แต่ไม่เป็นไรนะเพื่อนสมาชิกขายไม่ได้ก็อย่างที่พระยมหาบอกว่า พุทธคุณนี้ครอบจักรวาลเราต้องการพระแบบไหน สะสมพระแบบใดนะอย่างองค์นี้เพื่อนสมาชิกนี่ พระพระถ้ำเสือนะ พระถ้ำเสือนี่โอ้โหอันนี้พิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะ พระถ้ำเสือพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนี่พุทธคุณเนี่ยมหาอุดนะจบเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ แท้แน่นอนแต่อาจจะเป็นพระที่ไม่สวยนะแท้ที่ไม่สวยแท้ที่ไม่งาม แท้ที่แบบ ไม่มีเซียนคนไหนที่เขาจะซื้อไปปล่อยนะ แต่ถ้าอาจจะมีคนคนที่เขาซื้อไปบูชา ส่วนตัว นะอันนั้นแน่นอนมี มีแต่ว่า เขาก็ไม่พูดเยอะนะเพื่อนสมาชิกคนเขามีตังค์นะ คนเขามีตังค์เขาก็ไม่ไม่พูดเยอะเขาก็ ชอบเขาก็จ่ายจ่ายตามนั้นนะตามที่เราต้องการ เมื่อไม่นานมานี้นะ แบรนด์เจ้าของดังเจ้าของกิจการ ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อท่านนะอย่างกัปตันอย่างนี้นะ ที่เราเห็นท่าน ออกมาพูดท่านช่วยเหลือสังคมท่านบริจาคทรัพย์มากมายท่าน สร้างสาธารณูปโภคบริโภคให้กับ เด็กเยาวชน น้ำดื่มของท่านนี่เป็นที่ติดตลาดนะ ในสายตาของเรานี่ท่าน มีเงินระดับ โอ้โห ต้นๆของเมืองไทย ใช่ไหม แต่ท่านเดินตลาดล่าง ท่านเดินแผงพระตลาดล่างตลาดกลาง นะ กลางถึงล่างล่างถึงกลางเนี่ย ประกวดพระเครื่องที่ไหนท่านต้องไปนั่งไปดูไปชม เห็นไหมเพื่อนสมาชิก แตกต่างกับ เศรษฐีทั้งหลายนะ ที่เดินตลาด ระดับบนทีเดียวนะ เดินตลาดส่องพระกับ เซียนระดับประเทศเลยนะ แต่ กัปตันท่านเนี้ย ท่านเดินตลาดกลางถึงล่าง นะ เพื่อนสมาชิกก็คงเห็นในโลกโซเชียลแล้วนะ นั่นแหละบ่งบอกถึงอะไร ท่านมีความรู้นะไม่ใช่ไม่มีความรู้นะ แสดงว่าท่านมีข้อมูลเยอะ คือเขาไม่จำเป็นจะต้องรู้ทุกเรื่องนะเพื่อนสมาชิกเขามีเงินนะเขาสามารถ จ้างใครก็ได้ที่มีองค์ความรู้มามาบอกมาสอนเขาเนี่ยเขาก็รู้แล้ว เขาไม่จำเป็นต้องไปเรียนเองอย่าง ผู้ประสบผลสำเร็จเป็นเศรษฐีทั้งหลายเนี่ยเขาไม่ได้จบสูงนะ เขาจบธรรมดามีความรู้ธรรมดา แต่เขามีความอดทนมีความขยัน นะเขารู้จักใช้คนเขารู้จักใช้เงิน เขาไปจ้างวิศวกรไปจ้าง นักการตลาดไปจ้าง ผู้คนที่มีชำนาญการด้านนั้นๆมาเป็นลูกน้องมาอยู่ในบริษัทแล้วก็ผลิตสินค้าผลิตโรงงาน ผลิตสิ่งของตามที่เขาต้องการตามที่เจ้าของเงินเนี่ยต้องการเขาก็สร้างรายได้ เหมือน กัปตันท่านนี้ เขารู้อยู่แล้วว่า พวกนี้มันเป็นการตลาดเมื่อเป็นการตลาดเนี่ยพุทธคุณอย่างพ่อใหญ่มหาบอกว่าราคาร้อยหนึ่งกับราคาสิบล้านพุทธคุณเท่ากันนะเพื่อนสมาชิกก็เป็นพระแท้ สมมติว่าองค์นี้ราคาหนึ่งร้อย นะอยู่ในมือของพ่อใหญ่มหาในราคาหนึ่งร้อย แต่ถ้าไปอยู่ในมือเซียนในราคาหนึ่งล้านบาทเนี่ยพุทธคุณนี่เท่าเดิมนะไม่ได้ขยับมากมายเหมือนเงินล้านนะอย่างนี้เป็นต้นนะตรรกะเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยกัปตันท่านเนี่ยท่านเดินตลาดระดับกลาง ประกวดพระเครื่อง สนามไหนประกวดท่านก็เดินดูเดินดู แล้วท่านมองท่านเห็นท่านรู้ว่าใช่ท่านก็ซื้อ ในราคาที่ไม่ต่อด้วยนะเจ้าของพระบอกว่าสามล้านก็สามล้านหนึ่งล้านก็หนึ่งล้าน เผื่อท่านยินดีจ่าย มาจากไหนมาจาก ร้อยเอ็ดบุรีรัมย์ขอนแก่น มาที่กรุงเทพเนี่ยค่ารถเท่าไหร่ บอกว่าค่าน้ำมัน พันห้า ท่านให้ไปเลยหนึ่งหมื่นบาทค่าน้ำมันให้ค่าน้ำมันด้วย เป็นหมื่นสิบกว่าเท่าของค่าน้ำมัน เอ่อไม่ไม่เกี่ยวกับค่าพระค่าพระหนึ่งล้านค่าน้ำมันอีก หนึ่งหมื่นบาทสิบเท่าของค่าน้ำมัน แบบนี้เป็นต้นนะ เนี่ยเพราะ แล้วจะบอกบอกว่าท่าน โอ้ เจ๊แน่นอนถ้าเป็นมุมของ เซียนบนก็บอกว่าเจ๊แน่นอน ไม่เจ๊แท้นะเพราะท่านจ้างคนที่มีความรู้จ้างคนที่เขามีประสบการณ์มาให้ความรู้ ซื้อให้เขามาบรรยายให้ฟังบอกให้ฟังสักหนึ่งชั่วโมงหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยใครก็จะไม่เอาคนที่มีความรู้ หนึ่งชั่วโมงได้หนึ่งหมื่นมาบอกมาเล่ามาชี้แจงมาชี้แนะแบบไหนพระแท้เนี่ย นะแล้วเขา นักธุรกิจระดับเนี้ยเจ้าของโรงงานเนี่ย เขาไม่จ้างเซียนคนเดียวมาให้ความรู้อยู่แล้ว จ้างเซียนองค์นี้มาให้ความรู้จ้างเซียนคนนั้นมาให้ความรู้นะ เขาลงทุนไปหนึ่งล้านบาทเนี่ย จ้างเซียนสักสิบคนมาให้ความรู้กับเขาเนี่ย โอ้โห เขามีความรู้มากมายเลยทีเนี้ยมากมายเลยใครก็มาหลอกเขาไม่ได้ เขาไปเดินพระในแผงตลาดเขารู้เลยว่านี่ใช่ไม่ใช่เห็นไหมเพื่อนสมาชิกเป็นต้นนะ เราให้ฟังดังนั้นนี่พระ พระในมือเราเนี่ย เราอย่าหวังว่าเราจะปล่อย อย่างกัปตันท่านเนี่ยท่านก็ไม่ได้ปล่อยนะท่านซื้อไปซื้อไปท่านก็ไปสะสมสะสมเก็บนะ แบบนี้เป็นต้นนะ อันนี้คือ ขุนแผนก็มีนำลงไปแล้ว คลิปก่อนหน้านี้นะสมเด็จก็มีนำลงไปแล้วพระเหรียญพระชินนำลงไปแล้ว เพื่อนสมาชิกก็ไปศึกษาไปดูเอานะ แต่ชุดนี้ทริปนี้พระเนื้อดิน อ่า พระเนื้อดินอันนี้คือ เป็นพระ พระถ้ำเสือนะ พุทธคุณเนี่ยมหาอุดนะเพื่อนสมาชิกองค์เนี้ยหายากนะ หายาก สวยไหมครับเนี่ย เพราะอย่ามาหาดูธรรมชาตินะอย่างเงี้ยสวยก็โอเคนะจ่ายตังค์ เนี่ยสะสมเนี่ยเห็นไหมครับพิมพ์ตุ๊กตาเล็กเนี่ย พระแท้ดูง่ายนะ อย่างองค์มาองค์ถัดมาเนี่ยโอ้โห หลวงพ่อโตนะวัดกระทิง เนี่ยวัดกระทิง เป็นปางสมาธิ มีสองพิมพ์นะพิมพ์ปางสมาธิกับพิมพ์ ปาง มารวิชัยนะ เนี่ย งดงาม อันนี้สี่ร้อยปีนะเพื่อนสมาชิกนี่ดูดูด้านหลังเขานะ อันนี้เป็นเนื้อหยาบจะมีสองเนื้อเนื้อหยาบเนื้อละเอียดนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกก็ดูว่าพระเนื้อดินนะ อายุสี่ร้อยปีเนี่ยจะประมาณไหนนะเราดูอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่า ดูเนื้อนี่ใหม่ เราต้องดูว่าพระสี่ร้อยปีนี่เขา สภาพ เขาจะผันแปร สภาพก็จะแปรเปลี่ยนยังไงบ้างนะ เพื่อนสมาชิกก็ต้อง ก็ต้องดูนะต้องศึกษา ต้องแยกแยะนะอย่างองค์เนี้ยเห็นไหม เนี่ยงดงามเห็นไหมงดงามเลยทีเดียว หลวงพ่อโตเป็นใหญ่เป็นโต เป็นใหญ่เป็นโต แคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะ เหมาะสำหรับ ข้าราชการนะ เหมาะสำหรับ คนที่เดินทางไกลนะ ออกเวรออกยามเนี่ยต้องมีหลวงพ่อโตนะ คุ้มครอง เราจะเห็น ตา เนี่ยตาโตจมูกบานริมฝีปากหนาเนี่ย พุทธศิลป์สมัยทวารวดีเลยทีเดียว เนี่ยตาโตริมฝีปาก ตาโตจมูกบานริมฝีปากหนาเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่ความงามของท่าน หายากนะ หลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะ แล้วก็มานี่หลวงพ่อปานนะเพื่อนสมาชิกหลวงพ่อปาน เนี่ยหลวงพ่อปาน อันนี้คือ หลวงพ่อปาน ทรงครุฑนะ เนี่ย พ่อใหญ่มหาก็เก็บมาเยอะนะเจอหลวงพ่อปานไปสองรอบนะ รู้เลยว่าโดนนะโดนให้แล้วแต่เรา ซื้อเองเก็บเองนะ นักเลงพอนะ เก็บเองเราก็ไม่ไม่ไปปล่อยต่อนะไม่ใช่ว่าเออนี่มันไม่ใช่แล้วก็ เอาคืนกลัวเสียเงิน ไปแล้วนี่ไม่ยอมต้องมาเอาคืนแล้วก็ไปปล่อยพระเก้คนอื่นต่อไม่ใช่อย่างนั้นนะพ่อใหญ่มหา คือ แรกๆเราเราไม่มีเวลาไงเพื่อนสมาชิก เราไปยืนแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเราคิดว่าใช่นะ แต่พอมาอยู่กับเราเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีเราส่องแล้วส่องอีกพิจารณาแล้วพิจารณาอีกศึกษาแล้วศึกษาอีกไม่ใช่นะ ไม่ใช่ก็โอเคนั่นแหละเราเราไม่อาฆาตมาตร้ายนะ คืออาชีพเขาเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้เขาเอามาให้เรา นะแต่เรา เองอะที่ ไม่ ไม่มีองค์ความรู้พร้อมนะ อย่างองค์เนี้ยใช่เลยนะ เป็น เป็นพระหลวงพ่อปานที่สวยแบบโบราณจริงๆนะ พิมพ์ อ่าเรียกว่า พิมพ์ เกาะเพชรนะเนี่ย ยันเกาะเพชร ผงพุทธคุณ พิเศษสามประการหนึ่ง ยันเกาะเพชรสอง ผงพุทธคุณนะ สามผงมหาราชนะเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย ยันเกาะเพชรเนี่ย พุทธคุณเนี่ยมหาอุดนะเพื่อนสมาชิกเราเห็น คาบไขคาบกุคาบเก่า มี ทองคำด้วยนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยพ่อใหญ่มหา ส่องดูใกล้ๆนี่มีเม็ดทองคำอยู่ด้วยนะองค์นี้ เนี่ยงดงามหลวงพ่อปานคนที่เขา สายตรงนะสายตรงหลวงพ่อปานคนที่เขาเป็นพระเนี่ย นะที่เขาไม่ได้หวังเงินหวังทองแต่เขาดูพระเป็นเนี่ยมองก็ออก มองออกเลยนะเนี่ย พระแท้แน่นอนนะ องค์นี้นะเพื่อนสมาชิกนี่คือพระนางกำแพงนะโอ้โห พระนางกำแพงนี่อายุสามถึงสี่ร้อยปีเราดูทรงนี่เหมือน สมเด็จนางพญาเลยใช่ไหมครับยุคสมัยเดียวกันกับ นางพญาเลยครับเรียกว่าพระนางกำแพง เมตตามหานิยมนะ เนื้อดินนะเนื้อดินเผาเนี่ยโอ้โห เนื้อดินเผาเนี่ย เห็นไหมเพื่อนสมาชิกงามนะองค์นี้งาม สายอนุรักษ์เนี่ยต้องต้องมีต้องเก็บต้องรักษาไว้นะเพื่อนสมาชิก เนี่ยต้องมีต้องเก็บต้องรักษาไว้นี่พระนางกำแพงองค์นี้หายากนะ พุทธคุณเนี่ยเมตตามหานิยมมาองค์นี้อ่าองค์นี้กูวัดบรมธาตุนะ เนี่ยกูวัดบรมธาตุ นะ ลีลาทุ่งเศรษฐีนี่เห็นไหมครับลีลาทุ่งเศรษฐี นะอันนี้ลีลาทุ่งเศรษฐีเม็ดขนุนนะ อันนี้เป็นพิมพ์ที่สองพิมพ์แรกนี่เขาก็บอกว่าเนี่ยอันนี้เหมือนพระเหมือนเขาเขยงนะ เนี่ย เขาเขยงตรงกลางจะ นูนขึ้นมาเหมือนลูกบอลว่าอย่างนั้นนะตรงตรงนี้นะอันนี้ก็นูนนิดหน่อยนะ นี่เห็นไหมลักษณะพองขึ้นมานูนขึ้นมาเล็กน้อยนะไม่เยอะ เขาเขยง เนี่ยพระหัตถ์นี่ จุดปลายน่อง ครึ่งน่องอ่ะตรงเนี้ยนะ ลีลา ทุ่งเศรษฐีเนี่ยเราจะเห็นหูต้องยาวประบ่าไหม เนี่ยแท้แน่นอนนะ ยาวประบ่า นี่ มองดีๆจะมีแร่แร่เม็ดมะขามเพลิงติดอยู่นะ เม็ดขนุน ลีลา ลีลาทุ่งเศรษฐี ลีลาทุ่งเศรษฐีนะ สมัยก่อนครูตรียมบวานี่จัดองค์เนี้ยอยู่ในเบญจภาคีนะ แต่ว่า ท่านจะยาวไงเหมือนเม็ดขนุนนะยาวแต่พอเอาเข้ารูป พระชุดเบญจภาคีแล้วมันดูไม่งามดูยาวนะ ก็เลยเอาพระสมกอเข้าแทน ปลด <laughs> เรียกว่าปลดพระลีลาทุ่งเศรษฐีออกเอาพระสมกอใส่แทน หนึ่งในพระชุดเบญจภาคีนะ เอามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ